คลิปนี้ก็จะมาสอนท่าออกกำลังกายเล่นกล้ามเนื้ออกบนให้โดนนะครับเครื่องนี้ก็ปรับน้ำหนักได้ถึง เกือบ80 โลเลย โอเคนะ แล้วส่วนมากเนี่ยเวลาคนมาเล่นน่ะเล่นผิดนะครับแล้วก็เล่นกล้ามอกไม่โดนเห็นชัดไหมเนี่ยเห็นชัดอยู่ มาถึงก็มาจับอย่างนี้เลย
โหแม่งแช่งด้วยว่ะ
ปึ๊บ
แม่งบอกให้ไปนั่งรอ
แล้วก็ไม่ได้โฟกัสด้วย ปึ๊บไปอย่างเงี้ย แล้วหลังเนี่ยไหล่มันห่อใช่ไหมมันจะไม่โดนอกบนนะครับมันจะไปโดนบ่า โดนบ่าแล้วก็โดนหัวไหล่นะครับอย่างนี้ทำให้บาดเจ็บได้นะครับผมสิ่งที่ได้มาแขนโต หัวไหล่โตนะครับแต่ไม่ได้กล้ามอกนะครับเอาวิธีการเล่นที่ถูกต้องนะครับเล่นยังไง ล็อกสะบักด้านหลังนะครับ ล็อกสะบักด้านหลังแล้วก็แอนอกไว้นะแอนอกไว้กดไหล่ลงนะครับ แล้วก็จะจับให้เท่ากันกับอกด้านบน ถ่ายคลิปอยู่ แล้วต่อจากนั้นเราก็จะใช้หลังและศอกกันอย่างนี้ ปวดเต็มๆ มีช่อง YouTube ไงลูก พยายามเค้นกล้ามเนื้อหน้าอกไว้ด้วยนะแล้วก็ต้านไว้ คลิปนี้จะไม่ยาวมากนะครับผมเพราะเปลืองความจำโทรศัพท์ โอเค เห็นหน้าอกบีบเข้าหากันไหมลูก โอเค13 ครั้งครับ เล่นประมาณ5 เซตได้อกบนแน่นอนเพื่อนๆทุกคน กด subscribe ให้ด้วยนะครับ